สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอังคารนะคะ ที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะคำพยากรณ์นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตในในแต่ละวันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ตั้งแต่คนเกิดวันอาทิตย์นะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ได้ไพ่ Hermit นะคะนะก็บ่งบอกว่าดวงมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะ Hermit นะคะ ดูเหมือนใครบางคนจะหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะ หาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะ หรือใครบางคนนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำนะคะนะสิ่งต่างๆกับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ The Lover นะคะ หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะนะการค้าการขายประสบผลสำเร็จดี การพูดคุยการติดต่อการเจรจานะคะ ก็เรียกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ รวมถึง The Lover เข้ามานะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะเด็กถือถ้วยนะคะ เรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้ให้มีสติให้รอบคอบให้ใจเย็นนะคะนะ รวมถึงให้มีในเรื่องของการสวดมนต์การทำบุญการไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่เราเคารพนับถือแล้วก็บูชานะคะนะ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ ไม่ว่าใครที่มีงานประจำอยู่หรือจะมีในเรื่องของการค้าการขายนะคะ รวมถึงนะคะนะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆ ช่วงนี้ค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะ ยังมีคนคอยอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ยังมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันอภัยให้กันนะคะส่วนคนโสดนะคะ เรียกว่าช่วงนี้ดวงมีเสน่ห์นะคะนะกับเพศตรงข้ามนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคนเกิดวันอาทิตย์จะยังไม่เปิดใจให้กับใครนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะนะก็เรียกว่าอาจจะต้องโสดโสดต่อไปก่อนนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะนะรวมถึงระบบลำไส้นะคะนะกินทานอาหารไม่ค่อยจะเป็นเวลานะคะ อาจจะมีในเรื่องของการปวดท้องนะคะนะหรืออาจจะกินอะไรลงไปแล้วแบบลำไส้มันทำงานหนักนะคะนะก็เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วย อาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะนะหรือคนในบ้านในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปไหว้พระนะคะนะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายรวมถึงมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปงานอาวมงคลด้วยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าเซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นได้ดีนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญนะคะ แล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะนะตัวเลขมงคลนะคะ ของคนเกิดวันอาทิตย์ก็คือเลขสามเลขเก้านะคะ แล้วก็เลขหกนะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนเกิดวันจันทร์เด็กถือไม้เท้านะคะ จะมีดวงของการเดินทางการได้รับข่าวดีบุตรบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้ด้วยนะคะสองดาบนะคะ ใครที่ทำกิจการค้าขายในโลกออนไลน์นะคะโลกสื่อโซเชียลนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับการตอบรับตอบกลับมาที่ดี จะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ สี่ไม้เท้าหน้าที่การงานที่ทำอยู่ยังมีความมั่นคงดีนะคะนะเรียกว่าการงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาสิ่งต่างๆ ด้วยก็แล้วกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินดูเหมือนคนเกิดวันจันทร์นะคะนะมีรายได้เข้ามาไม่ขาดนะคะ แต่ใครบางคนช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของโทรศัพท์โน้ตบุ๊กนะคะนะอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียให้ต้องพังให้ต้องซ่อมหรือเปลี่ยนเครื่องใหม่นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะคนเกิดวันจันทร์นะคะนะคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ อารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกันด้วยนะคะ เพราะเรียกว่าคนเกิดวันจันทร์จะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าความรักนะคะ เพราะฉะนั้นคนเราเมื่อความรักมันห่างเหินกัน ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่มีบุคคลที่สามมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วถ้าทะเลาะกันมีปัญหากันนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาวะที่ยังไม่เลิกราหย่าร้างจากกันนะคะคนโสดนะคะนะช่วงนี้นะคะ อาจจะเข้าไปเป็นมือที่สามของบุคคลอื่นได้นะคะ รวมถึงคนที่เข้ามาจีบเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขามีคู่มีครอบครัวแล้วนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนสายตาท้องร่วงท้องเสียนะคะนะ ปวดท้องนะคะนะกินทานก็เรียกว่าให้กินร้อนช้อนกลางนะคะนะระมัดระวังในเรื่องของความสะอาดสุขลักษณะด้วยก็แล้วกันนะคะรวมถึงนะคะคนเกิดวันจันทร์ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะโชคลาภมีนะคะนะเพราะว่าเดวิลก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะคะนะการเล่นหวยนะคะนะการเป็นเท้าแชร์นั่นเองนะคะก็เรียกว่าตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขห้านะคะเลขหนึ่งเลขสองนะคะที่จะให้โชคนะจ๊ะคนเกิดวันจันทร์นะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะคนเกิดวันอังคารจะได้ไพ่อะไรคนเกิดวันอังคารหกไม้เท้านะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีมีดวงของการเดินทางนะคะหกไม้เท้านะคะก็เรียกว่าหน้าที่การงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะสิบเหรียญนะคะนะมีในเรื่องของการลงทุนการต่อยอดธุรกิจการขยับขยายกิจการนะคะหรือการทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมในช่วงนี้นะคะเด็กถือเหรียญการค้าการขายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันอังคารหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะจะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะนะวันนี้บุตรบริวารลูกหลานคนรอบข้างอาจจะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้นะคะใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเป็นนายหน้าการเป็นเซลล์นะคะจะมีในเรื่องของเงินปันผลนะคะนะรายได้ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินก็เรียกว่าไม่ติดขัดนะคะนะช่วงนี้นะถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมแล้วมีบ้างทะเลาะกันนะคะลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะนะโดยภาพรวมแล้วยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะในช่วงนี้นะรวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันอังคารก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของของแหลมของมีคมอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะคนเกิดวันอังคารมีโชคลาภกับบ้านเลขที่ที่อยู่ที่อาศัยนะคะจะให้โชคนะคะถ้าตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็มีเลขหกนะคะเลขศูนย์นะคะแล้วก็เลขหนึ่งนะคะที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนเกิดวันพุธจะได้ไพ่อะไรคนเกิดวันพุธหนึ่งถ้วยนะคะอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะกินเก่งทานเก่งนะคะนะรวมถึงมีโอกาสดีๆเข้ามาจะได้รับข่าวดีนะคะนะเดอะซันนะคะนะก็เรียกว่าดวงดีดวงเฮงนะคะนะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนรอบข้างนะคะรวมถึงนะคะเรียกว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะมีคนเมตตาเอ็นดูดีนะคะช่วงนี้คนเกิดวันพุธนะคะนะเรียกว่าดวงค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะใครที่ตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะนะรวมถึงคนเกิดวันพุธนะคะนะก็เรียกว่า เป็นที่รักของคนรอบข้างนะคะนะได้มิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีนะคะนะมีคู่หูมีที่ปรึกษานะคะนะมีสิ่งดีๆเข้ามานั่นเองนะคะในช่วงนี้รวมถึงนะคะหน้าที่การงานนะคะการติดต่อการเจรจาการพูดคุยประสบผลสำเร็จดีนะคะใครที่มีงานประจำอยู่แล้วเรียกว่ามีหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะหรือใครที่มีกิจการในเรื่องของการค้าขายนะคะก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะโดยภาพรวมแล้วเรียกว่าคนเกิดวันพุธการเงินไม่ติดขัดนะคะนะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อน รับเงินก้อนใหญ่นะคะนะรวมถึงนะคะ มีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะคนเกิดวันพุธนะคะลองดูนะคะมีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะนะ รวมถึงนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะนะคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะเรียกว่าเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีนะคะดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะนะเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนั่นเองนะคะคนที่มีคู่มีครอบครัวมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะสุขภาพคนเกิดวันพุธต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตานะคะเพราะช่วงนี้อาจจะอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำราหน้าจอคอมหน้าจอโทรศัพท์มือถือมากจนเกินไปนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่าให้สายตาได้พักผ่อนบ้างนะคะในช่วงนี้ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะมีเลขศูนย์นะคะนะเลขเก้านะคะแล้วก็เลขหนึ่งนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนเกิดวันพฤหัสได้ไพ่อะไรคนเกิดวันพฤหัสสี่ถ้วยนะคะช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะท้องร่วงท้องเสียนะคะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะสเตนต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะวันนี้เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องมีปัญหามีความยุ่งวุ่นวายใจมาให้นะคะนะเรียกว่ามีแต่เรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะคะแปดถ้วยนะคะก็เรียกว่าทำงานกันจนดึกดึกดื่นดื่นหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะช่วงนี้ใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำงานที่แบบเข้ากะนะคะนะแปดถ้วยมีโอกาสที่จะได้เดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะหรือเดินทางยามกลางค่ำกลางคืนด้วยนะคะถ้าการค้าการขายก็เรียกว่าให้ค้าขายในช่วงเช้ามืดนะคะรวมถึงช่วงค่ำๆนะคะจะค้าขายได้ดีนะคะวันนี้คนเกิดวันพฤหัสระมัดระวังในเรื่องของคำพูดอารมณ์นะคะนะอาจจะเกิดการทะเลาะกันการขัดแย้งกันการมีปัญหาหรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะก็เรียกว่าค่อยๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงทัศนคติกันก็แล้วกันนะคะในวันนี้รวมถึงนะคะคนเกิดวันพฤหัสเป็นคนที่ขี้น้อยขี้น้อยใจนะคะมักจะคิดเล็กคิดน้อยคิดจุกคิดจิกต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะคะในช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากนะคะใครบางคนอยู่ในสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยทีเดียวนะคะนะช่วงนี้เรียกว่าลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะนะพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยจะได้เลยทีเดียวนะคะนะรวมถึงถ้าในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะนะคะการมีปากเสียงกันมีข้อขัดแย้งกันนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันหรืออาจจะอยู่ในสภาวะอารมณ์นอยๆนะคะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดได้คุยกันนะคะบางคนก็เรียกว่าทำงานคนละกะคนละเวลาทำงานห่างไกลกันนะคะคนละจังหวัดคนละประเทศนะคะนะหรือบางคู่นะคะเรียกว่าอยู่บ้านเดียวกันนะเออแต่ไม่ค่อยจะพูดค่ะแต่ไม่ค่อยจะได้แบบพูดคุยกันนอนหันหลังให้กันนะคะมีอะไรก็แบบเก็บเงียบนะคะเราต้องเปิดใจคุยกันบ้างนะคะนะพูดคุยกันด้วยเหตุและผลให้มากขึ้นนะคะนะรวมถึงหันมาเอาอกเอาใจดูแลกันให้มากขึ้นนะคะเพราะคนเกิดวันพฤหัสเรียกว่าดวงมักจะข่มคู่ครองข่มคนรักนะคะแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะช่วงนี้เรียกว่าเลือกมากเลือกเยอะนะคะนะหาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะนะเรียกว่าโสดต่อไปก่อนนั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันพฤหัสก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนนะคะนะการปวดท้องปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะไขมันนะคะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เบาหวานนะคะนะโรคเบาหวานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เรียกว่าช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะหาเวลาว่างออกกำลังกายบ้างนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการไปตรวจสุขภาพประจำปีนั่นเองนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะนะก็เรียกว่าอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะสี่ถ้วยนะคะต้องต้องบวกต้องลดด้วยนะคะนะไม่งั้นมันจะเฉียดได้นะคะรวมถึงคนเกิดวันพฤหัสโชคลาภลอยไม่ค่อยมีนะคะนะแต่ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคจริงๆนะคะตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะก็จะมีเลขสองเลขแปดนะคะนะแล้วก็เลขสี่นะคะที่จะให้โชคนะคะ หรือไม่ก็ตัวเลขจากความฝันนะคะคนเกิดวันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำให้หมั่นทำบุญนะคะนะเช้ามาอย่างน้อยๆก็ต้องใส่บาตรทำบุญนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการทำบุญกับคนพิการนะคะนะกับคนที่แบบ กำพร้านะคะนะหรือกับคนที่เขาเรียกว่าด้อยโอกาสกว่ากับคนพิการนะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ ต่อไปนะคะคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สามมาดูนะคะคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างแปดดาบช่วงนี้มีความกังวลใจสับสนว้าวุ่นใจนะคะอาจจะมีบ้างนะคะการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายนะคะนะการถูกหักหลังนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการเสียความรู้สึกกับคนรอบข้างนั่นเองนะคะสี่เหรียญนะคะก็เรียกว่ารักแล้วก็หวงแหนในหน้าที่การงานที่ทำอยู่นั่นเองนะคะ The World นะคะมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะมีดวงของการเดินทางนะคะการค้าการขายในโลกออนไลน์นะคะประสบผลสำเร็จดีมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะคนเกิดวันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลนะคะนะหน้าที่การงานมีบ้างปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะก็เรียกว่าให้ตัวเรามีความรอบคอบนะคะในเรื่องของเอกสารนะคะในเรื่องของงานที่ทำอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะนะช่วงนี้รอบคอบมากขึ้นนะคะ มีในเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสิ่งต่างๆ เป็นอย่างดีนะคะ แต่เรียกว่าบางครั้งนะคะนะมันก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะนะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะนะหรือใครบางคนนะคะนะถ้าให้คนอื่นหยิบยืมนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะไม่ได้คืนนะคะนะแต่มีไพ่ The World นะคะ ก็เรียกว่าคนเกิดวันศุกร์นะคะ มีโชคลาภลอยเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ คนเกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะนะการงอนกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะนะหรืออาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แบบไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกันนะคะนะคนเกิดวันศุกร์มักจะทุกข์ในเรื่องของความคิดคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆคิดแล้วไม่รู้จักปล่อยวางนั่นเองนะคะ บางครั้งเราต้องคิดในด้านบวกบ้างนะคะนะแล้วชีวิตจึงจะมีความสุขขึ้นนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะนะช่วงนี้ใครบางคนดูเหมือนจะยังรอคอยในเรื่องของความรักครั้งเก่าๆอยู่นะคะ รอคอยคนเก่าอยู่ด้วยนะเออ อ่าถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนเกิดวันศุกร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่านะคะนะการปวดไหล่ช่วงต้นคอนะคะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะนะปวดท้องนะคะนะคุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดประจำเดือนด้วยนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนเกิดวันศุกร์มีโชคไม่เยอะนะคะนะช่วงนี้ หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคด้วยนะคะนะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็มีเลขหนึ่งเลขสี่นะคะ แล้วก็เลขแปดนะคะ ที่จะให้โชคนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์นะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนเกิดวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรนะคะสองถ้วยนะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ ได้พบมิตรใหม่ได้พบเพื่อนใหม่นะคะ ได้คู่หูได้ที่ปรึกษาเข้ามานะคะ The Star เป็นเป็นไพ่ของการที่แบบสุขุมรอบคอบนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์มีความรอบคอบใจเย็นมากขึ้นนะคะ รวมถึง The Star เป็นไพ่ของการมีชื่อเสียงด้วยนะคะนะจะเกี่ยวข้องในเรื่องของแวดวงบันเทิงนะคะนะการแสดงนะคะนะรวมถึงนะคะคิงไม้เท้าก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการวางแผนงานการวางโครงการนะคะ การมีไอเดียมีโปรเจกต์มีความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานประสบผลสำเร็จดีนะคะ ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ หน้าที่การงานที่ทำอยู่ยังมีความมั่นคงดีอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูดีนะคะนะรวมถึงนะคะ ถ้าในเรื่องของ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์นะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะนะมีเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ยังมีเงินให้หมุนเวียนอยู่นะคะ รวมถึงใครบางคนได้คู่รักคู่ครองที่ดีนะคะ เกื้อหนุนในเรื่องของการเงินนะคะนะหกเหรียญนะคะ อาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์นะจ๊ะคนเกิดวันเสาร์เป็นคนใจดีใจบุญนะคะ ชอบทำบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะนะรวมถึงหกเหรียญนะคะ ช่วงนี้ให้หมั่นทำบุญให้หมั่นทำดีนะคะนะทำบุญกับคนยากไร้ทำบุญกับคนด้อยโอกาสกว่านะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวท่านเองนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยน การปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะนะเรียกว่าคนเกิดวันเสาร์การเงินใช้เงินเก่งเหมือนกันนะคะนะคุณผู้หญิงมักจะหมดไปกับความสวยความงามนะคะนะรวมถึงนะคะนะใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการซื้อข้าวของนะคะตกแต่งบ้านนะคะการต่อเติมขยับขยายกิจการก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะก็เรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีมีความสุขดีเอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะเรียกว่าดวงเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะแต่ใครบางคนก็เรียกว่าอาจจะเงียบเหงาหงอยเหงานะคะนะกับเรื่องของความรักนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะต่างคนก็อาจจะแบบโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานนั่นเองนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนเกิดวันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเป็นเหน็บชาการเป็นตะคริวนะคะนะน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะก็เรียกว่าคนเกิดวันเสาร์โชคลาภมีนะคะนะมีเลขสองนะคะนะเลขเจ็ดแล้วก็เลขหนึ่งนะคะนะเลขหกนะคะที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะต่อไปนะคะเราจะมาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลประจำวันอังคารที่สิบเก้านะคะมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะว่าไพ่ยิปซีนะคะจะให้เลขมงคลเป็นเลขอะไรกันบ้างนะคะ ใบที่หนึ่งเลขเก้านะคะ ใบที่สองเลขห้านะ ถ้าเป็นเมื่อวานคงได้เลขแล้วนะคะเนี่ย แล้วก็เลขแปดนะคะนะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะวันนี้มีเลขเก้ามีเลขห้าแล้วก็เลขแปดนะคะนะก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของหมอฟ้ากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ